โลกความจริงให้ความรู้สึกพึงพอใจไม่ได้หลายๆอย่าง ขณะที่โลกมายาในหนังละครให้ได้ทุกอย่างที่เราอยากรู้สึก หลายคนจึงอยากหลบหนีจากโลกความจริงเข้าไปอยู่ในโลกมายากันบ่อยๆ หรือทั้งวัน เมื่อเริ่มต้นเข้าหาศาสนา สัมผัสแตะต้องเปลือกของศาสนา เราจะแสวงหาสิ่งเดียวกันนั้น คือ ความรู้สึกที่ดีขึ้นกว่าเดิม ทำอะไรก็ตามขอเพียงได้ความรู้สึกที่ดีขึ้น หลายคนจะหยุดอยู่แค่ตรงนั้น ซึ่งนั่นอาจทำให้ศาสนากลายเป็นศาสนาแห่งการแกล้งเปลี่ยนความรู้สึกโดยไม่รู้ตัว ได้แค่เปลือกแต่นึกว่าได้แก่นแล้ว เช่น แกล้งเปลี่ยนความแหนหวงเป็นอยากให้ แกล้งเปลี่ยนความเกลียดชังเป็นเมตตา แกล้งเปลี่ยนใจสกปรกเป็นจิตสะอาด แกล้งเปลี่ยนความยึดมั่นเป็นปล่อยวาง เสร็จแล้วเกิดความขัดแย้งอยู่กับตัวเองตลอด ลึกๆรู้อยู่เต็มอกว่าเป็นของหลอก เพื่อเข้าถึงความเป็นพุทธจริงๆ เป็นพุทธแบบไม่มีทางแปรเป็นอื่น สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีไม่ใช่แค่คำตอบเป็นภาษาพูด ไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่าอะไรๆในชีวิตดีขึ้น แต่ต้องเป็นจิตที่ไม่เหมือนเดิม รู้ได้เฉพาะตนว่าเป็นของแท้ที่ตั้งอยู่เป็นปกติ เป็นของของคุณจริง อยู่กับคุณจริง ติดตัวไปไหนๆทุกหนแห่ง ไม่ใช่ต้องนั่งรถไปไกลกี่สิบกี่ร้อยกิโลถึงจะเจอ ตัวอย่างเช่น แทนการแกล้งฝืนเปลี่ยนความรู้สึก จากเกลียดเป็นรัก จากยังแค้นเป็นอภัย พุทธสอนให้ฝึกสร้างความสุขทางใจของจริง จะด้วยการสวดมนต์ทำบุญหรือนั่งสมาธิก็ตาม แล้วเอาสุขที่มีอยู่จริงนั้นแผ่ให้กับศัตรูคู่อาฆาต ปรารถนาให้สุขเสมอเรา กระทั่งสุขนั้นเป็นสายใยเชื่อมจิตของคุณ เข้ากับมโนภาพความเป็นเขาจริงๆ ซึ่งนั่นก็จะเปลี่ยนสภาพจิตของคุณจากที่เคยถูกเขาเร้าให้เป็นอกุศลได้ กลายเป็นสภาพจิตที่มีเขาเป็นเครื่องเตือนให้เกิดความสงบเย็น แผ่กว้าง หายอึดอัดขึ้นมาแทน และแทนการแกล้งหลอกตัวเองให้เกิดการปล่อยวางสิ่งที่หลุดมือไป ทั้งที่ใจจริงยังคงยึดไม่เลิก พุทธสอนให้มีสติสังเกตรู้ทุกสิ่งตามที่กำลังปรากฏเป็นขณะขณะว่า ไม่เคยมีอะไรทน ไม่เคยมีอะไรเที่ยง นับแต่ลมหายใจที่เข้าแล้วต้องออกไม่ซ้ำ ไปจนกระทั่งรูปร่างหน้าตา ความรู้สึกนึกคิด ไม่เคยมีอะไรให้น่ายึดว่าเป็นของของคุณจริงเลย นั่นแหละจิตจึงเปลี่ยนสภาพจากหลงกลายเป็นรู้ ตื่น เบิกบานขึ้นมา และวางจริงโดยไม่ต้องแกล้งปล่อย จากบทความของคุณดังตฤณ